ดวงชะตาของชาวราศีมีนในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนลัคนาของชาวราศีมีนคือดาวพฤหัสนะครับการที่ดาวพฤหัสของคุณโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ณเรือนตัวเองแบบนี้ถือว่าชาวราศีมีนจะได้รับอิทธิพลต่างๆที่บวกๆที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าชาวราศีมีนจะต้องพบเจอกับเรื่องราวอะไรดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงจังหวะที่พฤหัสเข้ามาอยู่กับตัวเองนั่นเองครับเรียกว่าจะมีอิทธิพลตรงนี้ยาวๆกันไปจนถึงวันที่ 19 เมษายน 66 ปีหน้ากันเลยทีเดียวนะครับจึงบอกได้ว่านะครับชาวราศีมีนยังไงคุณก็ต้องเจอกับเรื่องราวดีๆแล้วล่ะครับตลอดในช่วงเวลาระยะเวลาที่กำหนดมาก็คือรอจนกว่าจะย้ายออกไปวันที่ 19 เมษายนต้องส่งผลลัพธ์อะไรสักอย่างให้กับชาวราศีมีนได้เกิดขึ้นนะครับกับในเรื่องราวของการที่คุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์หรือเริ่มตั้งหลักในตัวของคุณเกิดขึ้นได้นั่นเองแต่ในช่วงเวลานี้อาจจะติดขัดนิดนึงนะครับเพราะเนื่องจากว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสของคุณเองยังโคจรพักองศาอยู่หรือโคจรวิปริตอยู่ตั้งแต่วันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมาส่งผลทำให้ชาวราศีมีนเองอาจจะเจอเรื่องราวของการติดขัดไม่ค่อยได้ดั่งใจไม่ค่อยได้อย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้สักเท่าไหร่นะครับเพราะเนื่องจากว่าดาวประจำตัวโคจรวิปริตเดี๋ยวเดินหน้าเดี๋ยวถอยหลังนะครับมันเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าจะไม่ค่อยมีความมั่นคงในชีวิตนั่นเองหรือเรียกว่าอยู่ๆชีวิตที่คุณคาดหวังว่าจะต้องดีขึ้นแต่อยู่ๆมันก็ติดขัดอยู่ๆมันก็สะดุดอยู่ๆมันก็ถูกดึงออกไปมีความล่าช้าเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสโคจรพักองศานั่นเองครับก็อดทนนิดนึงนะครับในเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนอาจจะเจออิทธิพลตรงนี้อยู่เพราะว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสจะโคจรเป็นปกติอีกครั้งก็คือต้องรอคอยหลังจากวันที่2ธันวาคมนะครับดาวพฤหัสของคุณจึงจะโคจรเป็นปกติทำให้ชาวราศีมีนมีความคืบหน้ากี่ครั้งเกี่ยวกับในชีวิตของคุณทำให้ชาวราศีมีนจะเจอเรื่องราวของชีวิตที่ได้เดินหน้าต่ออีกครั้งนั่นเองครับฉะนั้นช่วงเวลานี้ก็อย่านอยตัวเองเยอะนะครับถ้ายังมีอุปสรรคอะไรบางอย่างให้คุณต้องเผชิญอยู่เพราะว่าสุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะส่งมอบสิ่งดีๆให้กับคุณอย่างแน่นอนนั่นเองและที่สำคัญอย่างที่บอกแหละครับว่าพฤหัสณตำแหน่งนี้เป็นเกษตราธิบดีถึงแม้นะครับจะมีดาวโคจรวิปริตเกิดขึ้นก็ตามแต่คำว่าเกษตรคุณก็เอาอยู่คุณก็จะสามารถแก้ไขทุกๆสถานการณ์ให้ผ่านไปได้นั่นเองครับจึงเรียกได้ว่าอุปสรรคเข้ามาก็จริงมีความล่าช้าก็จริงชีวิตรู้สึกสะดุดก็จริงแต่สุดท้ายคุณก็จะสามารถฝ่าฟันทุกๆอุปสรรคให้ผ่านไปได้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับก็ถือว่านะครับชาวราศีมีนยังไงก็ต้องเกิดขึ้นแล้วล่ะครับในเรื่องราวของสิ่งดีๆที่จะต้องมีเข้ามาในชีวิตคุณแต่เพียงแค่ว่าอย่าใจร้อนนักนะครับเหมือนอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับว่าดาวพฤหัสเป็นดาวธาตุดินเพราะฉะนั้นอิทธิพลของพวกดาวธาตุดินจะต้องใช้ระยะเวลารอคอยนานนิดนึงเพราะเขากว่าจะเติบโตขึ้นมาหรือจะให้คุณก็ค่อนข้างที่จะอืดอาดยืดยาดและก็ใช้ระยะเวลานานนิดนึงนะครับฉะนั้นก็ต้องอดทนเฝ้ารอยิ่งเจอจังหวะ ของการที่เรียกว่าดาวพฤหัสพักองศาแบบนี้ก็ยิ่งค่อนข้างที่จะอืดเข้าไปใหญ่นั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีมีนกันบ้างนะครับต้องบอกว่าดาวการงานของคุณนะครับก็คือดาวเจ้าเรือนตัวเดียวกันกับดาวเจ้าเรือนตนุรักษ์ของคุณก็คือดาวพฤหัสนั่นเองฉะนั้นนะครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวพฤหัสยังโคจรพักองศาโคจรวิปริตอยู่นะครับจึงส่งผลทำให้การงานของคุณอาจจะเจอจุดติดขัดเจอจุดสะดุดเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันทำให้ชาวราศีมีนเองนะครับอาจจะต้องพบเจอกับเรื่องราวของงานที่ยังไม่ค่อยคืบหน้าสักเท่าไหร่งานที่คุณเฝ้ารออยู่ที่จะคาดหวังถึงความสำเร็จอาจจะโดนดึงมีความล่าช้ามีอุปสรรคให้คุณต้องแก้ก่อนจึงจะประสบความสำเร็จได้นะครับแต่ในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าการงานของคุณก็พอไปได้อยู่นะครับเพราะเนื่องจากว่านะครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวอาทิตย์เล็งกับดาวพฤหัสของคุณอาทิตย์นะครับเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าเป็นคู่มิตรใหญ่กับดาวพฤหัสเมื่อมาเล็งเจอกันแบบนี้ก็ยังมีทางไปต่อทางรอดและก็ทางที่คุณจะพัฒนาเกิดขึ้นได้ก็คือเรียกได้ว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือการเกื้อกูลเกิดขึ้นนั่นเองครับฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าช่วงเวลาในเดือนตุลาคมนี้การงานของคุณก็ยังมีจุดของการขยับได้และก็มีจุดของการเติบโตได้อยู่นั่นเองนะครับก็ถือว่าการงานยังอยู่ในสภาวะที่ดีอยู่แต่อาจจะติดขัดแล้วก็ภาพรวมใหญ่ๆของการงานอาจจะรู้สึกว่ามันอืดๆแล้วก็มันควรจะไปไกลได้กว่านี้แต่มันก็ยังไม่สุดสักทีนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีมีนกันบ้างนะครับต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณก็คือดาวอังคารการที่ดาวอังคารของคุณโคจรเป็นปลาดนะครับเรียกได้ว่าการเงินของคุณจะมีจุดสะดุดอยู่จุดติดขัดอยู่นะครับตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่3นะครับก็พูดง่ายๆคือในช่วงต้นเดือนมากๆก็คือ 1-3 เท่านั้นเพราะว่าพอหลังจากวันที่3ตุลาคมเวลา 02:03 น.ดาวอังคารของคุณจะหลุดออกมาจากความเป็นปลาก็คือจุดของการที่เอาแน่เอานอนไม่ได้จุดของความไม่มั่นคงและจุดของการที่เจอมฤตยูเข้าเบียดเบียนนะครับแล้วพอเขาหลุดออกไปเขาก็จะดีขึ้นนะครับเพราะว่าถือว่าอังคารหลุดพ้นจากดาวมฤตยูที่เป็นดาวคู่ศัตรูกันห้ำหั่นกันอยู่แล้วและยังไม่พอยังหลุดพ้นจากตำแหน่งที่เป็นปลาคือจุดที่เรียกว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้นั่นเองครับส่งผลทำให้นะครับด้านการเงินของคุณอยู่ๆก็ดีขึ้นอยู่ๆก็มีจุดของการขับเคลื่อนได้ต่ออยู่ๆก็มีเรื่องราวของการเงินดีๆเข้ามาคุณนะครับก่อนหน้านี้จะมีรายจ่ายเยอะนะครับในช่วงจังหวะอังคารเจอมฤตยูรายจ่ายนะครับจะรั่วเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าช่วงเวลานั้นจะมีมฤตยูเข้ามาเบียดเบียนนะครับก็คือทำให้การเงินของคุณดูวุ่นวายกันไปหมดการเงินของคุณนะครับจะมีเรื่องราวของการเก็บทรัพย์ไม่อยู่เก็บเงินไม่ได้เกิดขึ้นนะครับและยิ่งเจอกับตำแหน่งดาวที่เสียอย่างคำว่าปลาอีกก็คือเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็ลงมาอีกนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่พอหลังจากวันที่3ตุลาคมการเงินก็จะมั่นคงขึ้นการเงินก็จะดีขึ้นการเงินก็จะขับเคลื่อนไปได้มากกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าในเดือนตุลาคมนี้ของคุณในเรื่องการเงินถือว่าเป็นจังหวะที่ดีถือว่าเป็นจังหวะที่คุณจะได้รับความสำเร็จอะไรบางอย่างแล้วล่ะครับเกี่ยวกับการเงินของคุณทำให้คุณมีการลงตัวมากขึ้นเกี่ยวกับการเงินนั่นเอง คุณมีทางออกมากขึ้นเกี่ยวกับการเงินนะครับถ้าเกิดคุณติดขัดอยู่มีเรื่องความอึดอัดความกดดันอะไรเกี่ยวกับในเรื่องภาวะหนี้สินด้านการเงินคุณก็จะสามารถคลี่คลายทุกๆสถานการณ์ต่างๆให้ดีขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะจังหวะที่ดาวพุธนะครับเข้ามาเล็งลัคนาของคุณนะครับแล้วก็เจอคู่กันกับดาวอาทิตย์แบบนี้เรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพูดจาเจรจาไปนะครับนำเสนออะไรไปก็แล้วแต่จะประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างยิ่งส่งผลลัพธ์ด้านการเงินให้ดีนะครับให้บวกเกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดคุณต้องการเงื่อนไขสัญญาเอกสารอะไรก็แล้วแต่หรือขอกู้ยืมเงินกับสถาบันการเงินอะไรก็แล้วแต่คุณก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคมเป็นต้นไปถือว่าการเงินของคุณจะสามารถที่จะลุยไปได้นะถือว่าเดินหน้าต่อแล้วก็มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นทำให้การเงินของคุณมีเกณฑ์การได้รับเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตมีเกณฑ์การได้รับเงินช่วยเหลือเกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับซึ่งอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับและก็การันตีนะครับว่าการเงินของชาวราศีมีนยังไงก็จะต้องดีขึ้นนะครับสำหรับในเดือนตุลาคมนี้ก็คือดาวอังคารของคุณนอกจากหลุดจากความเป็นปลาและก็หลุดจากการที่อิทธิพลของมฤตยูเข้ามาเบียดเบียนแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญอีกอย่างคือดาวอังคารณตำแหน่งของเรือนมิถุนถือว่าดาวอังคารณตำแหน่งนี้ติดตำแหน่งของอุดมเกณฑ์ด้วยนั่นเองครับยิ่งส่งผลทำให้นะครับได้รับความช่วยเหลือเกิดขึ้นการเงินมีเกณฑ์การที่จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าในเดือนตุลาคมนี้ของชาวราศีมีนนะครับถือว่ายังไงก็ต้องมีจุดอะไรที่ต้องดีขึ้นนั่นเองครับสำหรับการเงินของคุณต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีมีนกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีมีนก็คือดาวพุธนั่นเองซึ่งดาวพุธของคุณนะครับตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 3 ตุลาคมโคจรไปอยู่ในเรือนของสิงห์นะครับเรียกได้ว่าดาวพุธเป็นดาวแห่งธาตุน้ำเมื่ออยู่ในเรือนของธาตุไฟอย่างเรือนสิงห์แบบนี้ก็จะเจอเรื่องราวของการอึดอัดติดขัดกดดันนะครับทำให้ความรักของคุณอาจจะเจอเรื่องราวของปัญหาความไม่เข้าใจกันมีความรุ่มร้อนใส่กันมีความเป็นศัตรูต่อกันนะครับแต่พอหลังจากวันที่ 3 ตุลาคมในเวลา 15:29 น.ดาวพุธจะยกออกจากเรือนสิงห์เรือนของธาตุไฟเข้าไปสู่ในเรือนของราศีกันได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและแถมติดตำแหน่งของมหาอุดอีกด้วยส่งผลทำให้นะครับเรื่องความรักของชาวราศีมีนนะครับตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นมีความมั่นคงเกิดขึ้นมีรูปแบบของชีวิตที่ขับเคลื่อนเกี่ยวกับความรักได้ดีมากๆกันเลยทีเดียวนะครับคนที่คาดหวังเกี่ยวกับการเจริญเติบโตความมั่นคงหรือการพัฒนาความสัมพันธ์ด้านความรักที่จะต่อยอดมากขึ้นกว่าเดิมต้องบอกว่าคุณลุ้นได้แล้วนะครับหลังจากวันที่ 3 ตุลาคมเพราะจะได้รับการส่งมอบเรื่องรักดีๆมาให้กับคุณนะครับคนโสดก็เช่นเดียวกันครับมีเรื่องราวของการที่คุณจะสละโสดได้เพราะเนื่องจากว่าอิทธิพลของดาวพุธเองที่โคจรเข้ามาในวันที่3นะครับเป็นเกษตรและมหาอุดยังไม่พอ ยังเจออิทธิพลของดาวศุกร์นะครับที่อยู่ในภพเรือนควงเคียงคู่กันกับดาวเจ้าเรือนดาวพุธอีกนะครับเพราะฉะนั้นอิทธิพลของดาวศุกร์กับดาวพุธเมื่ออยู่เคียงข้างกันเขาเรียกว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะครับเพราะฉะนั้นอิทธิพลตรงนี้ยิ่งส่งผลลัพธ์ที่จะทำให้ชาวราศีมีนประสบความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักของคุณนั่นเองนะฮะแต่ก็อิทธิพลของดาวศุกร์อีกอย่างหนึ่งคำว่าศุกร์เจ็ดแก่ลักษณ์ก็จะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าเป็นพินทุบาทได้ด้วยเรียกได้ว่านะครับก็จะมีทั้งในเรื่องราวของความสุขและก็ความเครียดหรือความไม่ค่อยได้ดั่งใจนะครับเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันตามมาจากคำว่าดาวศุกร์พินทุบาทได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ก็ต้องบอกว่าภาพรวมยังไงคำว่าดาวพุธนะครับซึ่งเป็นดาวประจำตัวของในเรื่องราวของปัตตานีหรือเรื่องคู่ครองโดยตรงเป็นเกษตรและเป็นมหาอุดแบบนี้ยังไงก็ขับเคลื่อนไปได้อย่างดีเลยทีเดียวและก็ยังไงก็ต้องมีผลลัพธ์ด้านบวกให้กับชาวราศีมีนอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวแหละครับฉะนั้นคนที่ยังโสดอยู่ยังไงคุณก็ยังมีความหวังนะครับในการที่คุณจะสละโสดได้หลังจากวันที่3นั่นเองและคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เช่นเดียวกันความรักของคุณจะชื่นมื่นสดชื่นสดใสเกิดขึ้นหลังจากวันที่3ตุลาคมเป็นต้นไปนั่นเองเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าหลังจากวันที่ 23 ตุลาคมอาจจะเจอจุดสะดุดนิดนึงครับเกี่ยวกับความรักเพราะเนื่องจากว่าในเวลา 13:02 น.ของวันที่ 23 ตุลาคมดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนความรักจะยกออกมาจากความเป็นเกษตรและมหาอุดเข้าไปสู่ในเรือนของราศีตุลนะครับเรียกได้ว่าพุธณตำแหน่งนี้เจอราหูคู่ศัตรูเข้ามาเบียดเบียนยังไม่พอณภพเรือนนี้ยังเป็นภพเรือนของมรณะอีกด้วยนะครับก็จะส่งผลทำให้เกิดเรื่องราวของการขัดแย้งได้มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้เกี่ยวกับคู่ครองหรือความรักของคุณนั่นเองเพราะฉะนั้นคนที่ยังโสดอยู่นะครับจะมีเวลาให้คุณถึงเพียงแค่วันที่ 23 เท่านั้นนะครับตั้งแต่วันที่ 3 จนถึงวันที่ 23 คุณก็มีเกณฑ์การที่คุณจะได้เจอเรื่องราวดีๆแต่พอหลังจาก 23 ต้องระมัดระวังนะครับเพราะคุณอาจจะเจอเรื่องราวของการอึดอัดเจอคู่ศัตรูเจอคู่แข่งเข้ามาเบียดเบียนเจอคู่แข่งเข้ามาช่วงชิงคุณได้เลยทีเดียวเพราะอิทธิพลของการที่เรียกว่า8กับ4เล็งกันแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นดาวคู่คดีความหรือคู่พิพาทกันนะครับเพราะว่ามันเป็นอลิกันอย่างมากกันเลยทีเดียวครับ8กับ4ส่งผลทำให้นะครับจะเจอเรื่องราวของการอึดอัดติดขัดเกี่ยวกับความรักได้ความรักจะเจอจุดของการไม่สุขไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่เพราะอีกอย่างหนึ่งก็คือดาวศุกร์เองก็จะตามเข้ามานะครับในวันที่ 21 ตุลาเช่นเดียวกันนะครับส่งผลทำให้ความรักของคุณก็คือดาวศุกร์ด้วยนะครับดาวศุกร์ก็คือเป็นดาวแห่งตัวแทนความรักด้วยอยู่ในภพมรณะอีกเรียกได้ว่าจะเจอเรื่องราวของความรักจืดชืดจืดจางไม่สุขไม่สมหวังในสิ่งที่คุณคาดหวังสักเท่าไหร่นั่นเองครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเกี่ยวกับความรักของคุณจะดีขึ้นก็คือ 3 ถึงวันที่ 23 ตุลาแต่หลังจาก 23 ตุลาเป็นต้นไปก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวกับความไม่เข้าใจกันในเรื่องของความรักระหว่างคู่อาจจะเจ็บป่วยได้ เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าดาวคู่ครองอยู่ในมรณะมรณะคือการเจ็บป่วยได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมีนนะครับในเดือนตุลาคมนี้ต้องบอกว่าในเดือนตุลาคมนี้ของชาวราศีมีนนะครับก็จะเริ่มมีอะไรดีๆเข้ามาแล้วล่ะครับเรียกได้ว่านะครับในเรื่องการงานของคุณก็จะเริ่มขยับในเรื่องการเงินของคุณก็จะเริ่มดีขึ้นในเรื่องของความรักของคุณก็จะดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเป็นช่วงๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจังหวะชีวิตของคุณนะครับก็เริ่มขับเคลื่อนจะเริ่มดีขึ้นจะเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับให้ชาวราศีมีนจะรู้สึกดีนะครับในเดือนตุลาคมนี้แต่อาจจะติดขัดบ้างเป็นช่วงๆเพราะเนื่องจากว่าดาวประจำตัวของคุณยังโคจรพักองศาหรือโคจรยังวิปริตอยู่นั่นเองครับแต่ยังไงก็ต้องบอกว่านะครับภาพรวมในเดือนตุลาคมนี้ยังไงก็ต้องมีเรื่องราวดีๆมากกว่าเรื่องราวแย่ๆอย่างแน่นอนนั่นเองครับ แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ